วิทยุสื่อสารนะครับเพื่อนๆ ถ้าหากว่ามีอาการรับสัญญาณได้ไม่ไกลนะครับ หรือที่เรียกสั้นๆ ง่ายๆว่าหูตึงเนี่ยอาจจะเกิดจากสิ่งนี้ก็ได้นะครับ
สวัสดีครับผมช่างแต๊กช่างซ่อมวิทยุสื่อสารนะครับก็ขอกราบสวัสดีมิตรรักแฟนเพลงทุกท่านนะครับก็ขออภัยที่ห่างหายไปนานนะครับสำหรับสาระความรู้เรื่องซ่อมต่างๆนะ ก็ตั้งแต่ช่วงมันจะเป็นเงี้ยนะครับในรอบปีอ่ะช่วงปลายปีเนี่ยมันก็จะแผ่วๆหน่อยนะครับเพราะว่ามันจะเตรียมหยุดนะครับเตรียมหยุดปีใหม่นะ วันนี้ก็ขอประเดิมคลิปแรกนะครับของปี 2569 นะครับหรือว่าปี 2026 นะครับด้วยคลิปนี้แล้วกันนะครับก็จะเป็นเครื่อง นี่หน้าตานี้นะครับ อ่านว่าอะไรเนี่ยเหวยเหวยอ่ะ <laughs> ผมเรียกกันว่าเหวยเหวยแล้วกันนะ VEV-3288S ก็เป็นเครื่องจีนนั่นแหละนะครับโมเดลนี้ก็จะไปคล้ายๆกับ Splendour นะครับพวก Splendor 245 HA ไอ้หน้าแดงนะครับหรือว่าไอ้ตัว ถ้าเป็นตัวดำก็เป็น 144 HA ใช่ไหม ลูกค้าเนี่ยแจ้งอาการมาแบบนี้นะครับ รับไม่ได้ ส่งไม่ออกนะครับ ก็ทดสอบที่ 162 525 นะครับตามเดิมๆเขาแล้วกันนะ ลองฟังแค่เสียงดูก่อนนะครับว่ามันเป็นอย่างไรนะ เราจะได้ค่อยๆวิเคราะห์กันไปว่าอาการนะครับมันคืออะไรกันแน่นะ ไม่ออกนะครับเท่าที่ผมมอง คลื่นวิทยุนะครับที่ออกจากเสาเนี่ยดูจาก field strength meter เนี่ยก็มีนะแต่เดี๋ยวไปวัดวัตต์กันอีกทีหนึ่งนะครับแต่เบื้องต้นเนี่ยวัตต์ออกแน่ๆนะครับ 1 2 ก็ลองพูดใกล้ๆเนี่ยรับได้มีเสียงนะครับพูดออกไปมีเสียงชัดวัตต์ออกนะครับเดี๋ยวไปดูกำลังส่งกับภาครับชัดๆกันอีกทีหนึ่งที่เครื่อง service นะครับเช็คภาคส่งนะครับ 162525ไหนลองกดค่า offset ดูซิล็อกค่า offset ก็ลบแค่200เฮิร์ตซ์นะครับถือว่าตรงนะวัตต์ออกเห็นไหม ที่ใช้แบตเตอรี่นะก็ยังออก6วัตต์นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องภาคส่งนะครับเรื่องความถี่เนี่ยไม่มีปัญหานะเพราะความถี่ตรงภาคส่งออกนะครับ ก็เหลือภาครับนะครับ162525ตั้งเรียบร้อยแล้วเลเวล 0.1 ไมโครโวลต์นะครับค่อยๆเร่งนะว่าจะเข้าที่เท่าไหร่นะครับ 0.2 ไปแล้วก็ยังไม่เข้านะครับ โอ้โหโอ้โหครับ อุ้ย โอเคมีปัญหาเรื่องภาครับนะครับเครื่องนี้นะ เดี๋ยวจะดูว่ามันจะเข้าที่ตรงไหนแต่จะต้องมีจุดที่สามารถเข้าได้นะครับสัญญาณถึงสัญญาณเข้าได้นะครับเพราะว่าเมื่อกี้เวลาพูดจ่อใกล้ๆเนี่ยมันรับนะครับแต่จะเท่าไหร่แค่นั้นเอง อันนี้นี่70นี่คือเริ่มใกล้เคียงกับคำว่าต้องตะโกนคุยกันแล้วนะระยะที่จะสื่อสารกันได้เนี่ยระยะที่เครื่องนี้จะรับได้ โอ้โห ก็ตีคร่าวๆว่า100ไมโครโวลต์ละกันนะครับถึงจะสัญญาณเข้านะครับ เดี๋ยวมาสรุปก่อนจะแกะซ่อมอีกทีนะครับ1นะครับกำลังส่งมีถูกไหมออก6วัตต์นะครับ field strength meter มันตีเนี่ยอันนี้ไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับแต่ว่าอธิบายให้ฟังแล้วกันนะก็หมายความว่าเสาเนี่ยปกตินะครับรอยตรงรอยต่อ ของขั้วรับส่งสัญญาณเนี่ยมันไม่มีปัญหานะครับ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ภาครับที่เราเจอว่าหูมันตึงเนี่ยต้องใช้ถึง100ไมโครโวลต์เนี่ยสัญญาณถึงจะเข้าเนี่ยมันก็แปลว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องรอยต่อในเครื่องนะครับความถี่อะไรก็ตรงนะครับเพราะฉะนั้นเครื่องนี้เหลือเรื่องเดียวนะครับก็คือรับสัญญาณได้ไม่ไกลนะครับหรือที่ผมพูดติดปากบ่อยๆว่าหูตึงนั่นเองนะครับอยากอธิบายคำว่าหูตึงสักนิดหนึ่งนะครับมันไม่ใช่คำมาตรฐานสากลนะมันเป็นคำที่ในร้านนะครับในร้านที่ผมทำงานเนี่ย Sriracha Callsign เนี่ยเขาเรียกกันมาผมก็เรียกตามๆเขามานั่นแหละนะครับเจ้าของร้านเขาเวลาเขาพูดถึงอาการรับสัญญาณได้ไม่ไกลเนี่ยเขาจะพูดว่าหูตึงนะครับก็ถ่ายทอดมาที่อาจารย์ผมพี่บอยนะครับพี่บอยก็ถ่ายทอดมาถึงผมอีกทีหนึ่งนะครับก็จะ คำว่าหูตึงเนี่ยก็จะเป็น แทนอาการว่ารับสัญญาณได้ไม่ไกลนั่นเองนะครับ แกะเลย ก็เป็นสไตล์เดียวกับ Spender 245 HA นะครับ ก็คือมีแหวน3อันอยู่ด้านบน เปลี่ยนประแจก่อน ข้างล่างนี้ไม่มีน็อตอะไรแล้ว ก็งัดได้เลยนะครับแต่ว่ามันจะติดไอ้ยางตรงนี้นะ ไอ้ยางปิดแจ็คไมค์เนี่ย ต้อง ง้างมันออกมาก่อนนะครับ ก็แนะนำว่างัดอย่างนี้ทีนึงนะครับแล้วตรงนี้ถ้าไม่ออกก็แงะอีกสักหน่อยหนึ่งมันก็หลุดละนะครับ เพราะว่าไอ้ตัวแจ็คเนี่ยมันอาจจะขัดลำอยู่ในฝาหน้านิดๆหน่อยๆได้นะครับ ก็อย่ากระชากมันออกมาแรงนะครับเพราะว่ามันจะมีสายแพรแบบนี้นะครับ ก็เอาสายแพรออกนะหูตึงเนี่ยสิ่งที่ต้องสงสัยนะครับแน่นอนนะครับตัวนี้ นะครับแต่ตึงเป็นร้อยเนี่ยตึงเป็นร้อยไมโครโวลต์เนี่ยตัวที่น่าสงสัยมากกว่าก็คือ ไอ้คู่นี้นะครับ เดี๋ยวยังไงผมลองซ่อมดูก่อนนะครับแล้วได้เรื่องอย่างไรเนี่ยจะมาอธิบายเพื่อนๆอีกทีหนึ่งนะครับ ตัวนี้นะครับเพื่อนๆหลังจากปั้มมันมาอยู่พักใหญ่ๆแล้วนะครับ ก็ยังไม่ได้สมบูรณ์นะครับ 100% นะแต่ว่ามาอัปเดตสักทีหนึ่งก่อนนะครับ พอเกี่ยวกับภาครับเนี่ยก็ต้องมาดูพวกนี้นะครับเนี่ยพวกนี้ชุดพวกนี้เกี่ยวกับภาครับหมดเลยนะครับอันนี้ IC ภาครับใช่ไหม ceramic filter crystal filter ceramic discriminator อะไรพวกนี้ นะครับหรือว่าพวก ทรานซิสเตอร์ตัวภาคขยาย ของภาครับอะไรต่างๆนะครับก็ดูทั้งหมดนะครับไดโอด ของภาครับนะครับมี2จุดนะรุ่นนี้ รู้สึกจะเป็นตรงนี้กับตรงนี้นะครับที่คิดว่าน่าจะเกี่ยวข้องนะครับ ลองหาอะไรเทียบอะไรมาลองเปลี่ยนต่างๆมากมายนะครับเต็มไปหมดนะไม่หายนะครับ คือมันดีขึ้นแบบจาก100อย่างเงี้ยกลายเป็น ลองเปลี่ยนไอ้นู่นไอ้นี่นะครับไม่รู้ทำอะไรไปบ้างนะงงไปหมดนะก็สรุปว่าเหลือสักประมาณ 50-60 ไมโครโวลต์นะครับนะก็ยังตึงมากอยู่ดีนะครับ ผมก็มาลองถอดตัวนี้นะครับเป็นเดี๋ยวเอาไฟออกก่อนนะ นี่ ซูมหน่อย ไดโอดภาคส่งจะอยู่ตำแหน่งนี้นะครับจะเป็นตัวเล็กๆ2ตัวนะตอนนี้ถอดออกไปแล้วนะครับปรากฏว่าพอถอดไดโอดภาคส่งเนี่ยกลับมาไวปกติแล้วนะครับนะกลับมาไวปกติเรียบร้อยแล้วผมก็เลยลองถอด PA ดูนะครับแล้วก็ใส่ไดโอดตัวใหม่นะครับ กลับเข้าไปก็ปรากฏว่าเป็นเหมือนเดิมนะครับสรุปว่า PA เนี่ยไม่ได้ทำ ไม่ได้ไปกวนภาครับนะครับเพราะว่าถอดออกแล้วก็ยังเป็นนะ แต่เมื่อไหร่ที่ถอดไดโอดออกนะครับก็จะรับได้ปกตินะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะต้องมีอะไรสักอย่างเนี่ยมากวนภาครับนะครับทางไดโอดเนี่ยแหละทางภาคส่งเนี่ยแหละนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะลองให้เพื่อนๆดูนะครับคีบไฟให้เพื่อนๆดูนะ เครื่องติดหรือยังเดี๋ยวผมลองกดส่งก่อน โอเคเครื่องติดอยู่นะครับ จะค่อยๆป้อนนะครับ ความไวเพิ่มนะ ตอนนี้ประมาณ 0.26 ไมโครโวลต์นะครับเข้าแล้วนะ เมื่อถอดไดโอดนะครับแต่เมื่อไหร่ที่ใส่ ไดโอดภาคส่งนะครับก็จะกลับไปเป็นอาการเดิมนะครับก็อัปเดตประมาณนี้ก่อน โอเคครับเพื่อนๆตอนนี้เจอสาเหตุแล้วนะครับ มันมากเลยนะตัวนี้กว่าจะเจอนะครับ เดี๋ยวผมจะพูดก่อนที่ผมจะลืมนะครับเพราะว่าผมกำลังจะเลิกงานแล้วผมก็เลยเอากล้องมาอัดคลิป สรุปไว้ก่อนนะครับไม่งั้นเดี๋ยวถ้ามาพูดใหม่ตอนเช้าเนี่ยมาอัดใหม่ตอนเช้าเนี่ยผมอาจจะลืมไปแล้วนะ ตัวเนี้ยนะครับเป็นตัวที่ จ่ายไฟนะครับโอ้มองเห็นไหมเนี่ยเล็กเหลือเกินเดี๋ยวซูมหน่อย เอาเป็นว่ามันจะมีไฟมาทางลายนี้นะครับนะตัวนี้น่าจะเป็นคอยนะแล้วก็มาเลี้ยงตัวนี้นะครับ ประมาณ1 โวลต์กว่าๆนะครับประมาณ 1.6 โวลต์ประมาณนี้นะครับ วัดฝั่งเนี้ยจะวัดได้ประมาณ 1.6 โวลต์นะครับเพื่อเปิดให้ไดโอดทำงานนะครับเพื่อให้ภาคส่งเนี่ย นะครับสามารถวิ่งมาตามเส้นนี้ได้นะครับเพื่อปล่อยสัญญาณส่งออกไปนะครับถ้าไม่มีไฟมาก็ส่งไม่ออกนะครับสัญญาณภาคส่งเนี่ยก็จะมาติดอยู่ที่ไดโอดนะครับแต่ถ้า ตัวไฟนะครับที่มาเลี้ยงไดโอดตัวเนี้ยมันทำงานค้างเนี่ยมันก็จะเป็นกรณีของวันนี้นะครับเป็นกรณีของเคสนี้เครื่องนี้นะครับนะก็คือไฟตัวเนี้ย แม้ว่าเราจะไม่ได้กดคีย์นะครับ แม้ว่าเราจะไม่ได้กด PTT นะก็มาตลอดเวลานะครับก็เลยทำให้มันไปกดภาครับนะครับก็เลยหูตึงนั่นเองนะซึ่งกรณีแบบนี้มันไม่ได้เจอบ่อยนะครับผมก็เลยไปงงนะครับไปซ่อมภาครับอยู่ตั้งนานนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมจะสรุปบทเรียนคราวนี้ไว้ให้เพื่อนๆตอนท้ายคลิปอีกทีแล้วกันเดี๋ยวมาพูดรายละเอียดกันก่อนนะครับ ตัวนี้ไม่มี service manual ดูนะครับถึงมันจะคล้ายๆกับ HA เนี่ยแต่ว่าไม่เหมือนนะไม่เหมือนเห็นไหมเนี่ยไม่เหมือนนะครับ ก็ต้องใช้การคาดเดานะครับว่าอะไรมันควรจะไปไหนตรงไหนนะครับนะก็โชคดีนะครับที่คาดเดาไปเรื่อยนะครับ ใช้ความน่าจะเป็นนะครับมั่วบ้างอะไรบ้างนะครับจนเจอสาเหตุจนได้นะทีนี้ผมก็ดูว่า ไอ้จุดเนี้ยมันจะไปหาที่ไหนได้บ้างนะครับก็ลองสุ่มๆมั่วๆดูก็มาเจอว่า มันจะมาเข้ากับขานี้นะครับนะ นี่นะ เริ่มจากตรงนี้ใช่ไหมปึ๊บปึ๊บปึ๊บผ่านคอยผ่าน R สองตัวนี้ต่อขนานกันอยู่นะครับแล้วก็มุดลงไปที่จุดนี้ ก็ มาเจอที่จุดนี้นะครับแต่ถามว่าตรงส่วนนี้เกี่ยวไหมนะครับก็ไม่เกี่ยวนะผมก็ลองปลดตัวนี้ดูแล้วนะครับนะตัวนี้ก็เป็น op amp นะครับก็ลองยกออกนะครับลองยกตัวนี้ออก ก็ยังมีไฟค้างอยู่ดีนะครับแต่ว่าถ้าเราปลดตรงส่วนนี้ออกนะครับให้มันขาดออกจากตัวทางเส้นไดโอดเนี่ยโวลต์มันก็จะเห็นเยอะนะครับมันจะไม่ใช่ 1.6 โวลต์นะก็ไม่เป็นไรนะครับเอาเป็นว่ามันมีโวลต์ค้างอยู่ตลอดเวลาเนี่ยประมาณสัก3โวลต์อะไรประมาณนี้แหละนะครับแต่ถ้าเราต่อสมบูรณ์แล้วเนี่ยเวลาเราวัดที่ตรงไดโอดเนี่ยมันจะวัดได้ประมาณโวลต์กว่าๆนะครับนะแต่ถ้าเราวัดไล่ย้อนไปเรื่อยๆเนี่ยเราจะเห็นว่ามันค้างอยู่ที่ประมาณ3โวลต์นะครับไม่ว่าจะกดคีย์หรือไม่กดนะซึ่งมันผิดนะครับมันจะต้องไม่มีไฟเวลาไม่ได้กดคีย์นะครับ เมื่อรู้แล้วว่าบริเวณนี้ไม่ใช่ปัญหานะครับผมก็หาไปเรื่อยนะครับ ก็มาเจอตรงส่วนนี้นะครับ นะคู่นี้ทรานซิสเตอร์คู่นี้เกี่ยวทั้งคู่เลยนะผมก็มาเจอว่า คือมันจะต้องผมไม่พูดลงรายละเอียดแล้วกันนะเอาเป็นว่าตัวเนี้ยมันเป็นด้าน ไฟขาออกนะครับขา เอาแล้วกันนะผมจะมาพูด BCE อะไรตอนนี้นึกไม่ออกนะครับนะ แล้วก็ มาวัดเนี่ยมาวัดไฟเนี่ยก็ปรากฏว่ามันมีไฟค้างจริงๆนะครับถ้าเวลากดคีย์เนี่ยมันมา5โวลต์แต่เวลาปล่อยคีย์เนี่ยมันไม่ยอมเหลือศูนย์นะครับมันเหลือประมาณ3โวลต์กว่าๆนะครับก็เลยเป็นสาเหตุทำให้ไอตัวไฟเนี่ยมันมาถึงไดโอดแล้วก็ไดโอดเปิดตลอดเวลาจนไปกวนภาครับนะครับผมก็ลองถอดออกนะครับปึ้ง ก็ปรากฏว่ารับสัญญาณได้นะครับรับสัญญาณได้ปกติเรียบร้อยนะครับไม่มีไฟไปกวนไงก็โอเคหาตัวใหม่มาใส่นะครับนะก็ดูที่มันเป็นตัวถังเดียวกันนะครับตัวถังเขียนว่า BV4 นะครับนะมันก็จะเป็น อุปกรณ์ชนิดเดิมนะครับหาเทียบมาเปลี่ยนก็ปรากฏว่าพอใส่ปั๊บก็มีไฟค้างเหมือนเดิมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยปัญหาเนี่ยไม่ได้อยู่ที่ตัวนี้มันอยู่ที่ขานี้นะครับขาเนี่ยเป็นขาควบคุมนะครับขา B นะขา B เนี่ยมันมีการรั่วไหลไงมันมีกระแสรั่วไหลนะครับมันเลยเหมือนกับแบบสั่งเปิดสวิตช์นะครับเพราะว่าทรานซิสเตอร์มันคือสวิตช์อย่างหนึ่งใช่ไหมล่ะที่มันควบคุมการเปิดได้เหมือนก๊อกอะที่เราสามารถแบบเปิดเต็มก๊อกเลยเปิดบิดสุดเลยกับบิดครึ่งหนึ่งได้นะครับอันนี้มันอาจจะเหมือนกับการบิดสัก 20% นะครับเหมือนกับเปิดสัก 20% ก็เลยมีไฟเนี่ยจากไฟไอ้ขาไฟแช่เนี่ยนะครับผ่านออกไปทางด้านทางออกนะครับ ของทรานซิสเตอร์เนี่ย ก็ออกไปได้ประมาณ3โวลต์นะครับเพราะว่าตัวขาคำสั่งเนี่ยนะครับหรือว่าตัวก๊อกน้ำเนี่ยนะครับหัวก๊อกเนี่ยมีการสั่งบิดนิดนึงนะครับซึ่งมันไม่ได้มีเครื่องนะครับมันไม่ได้มีอะไรมาสั่งแต่ว่า ทำไมถึง สั่งเปิดเนี่ยก็ไม่รู้นะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องมาดูตัวนี้เพราะว่าตัวนี้มันน่าจะเป็นตัวคำสั่งที่ไปเหมือนสั่งบิดก๊อกอีกทีนึงนะครับนะพูดง่ายๆว่าก๊อก ไปสั่งก๊อกอีกทีนึงประมาณนี้แล้วกันนะเปรียบเทียบให้มันเข้าใจง่ายๆนะครับผมก็ลองโอเคเปลี่ยนตัวนี้ดูก็ไม่หายนะครับคือถ้ายกออกเนี่ยก็ไม่รั่วแล้วแล้วก็ส่งไม่ได้ด้วยนะครับเพราะว่าตัวคำสั่งภาคส่งมันถูกถอดออกไปถูกไหม โอเคเพราะฉะนั้นถ้าตัวนี้ถอดไปแล้ว ก็ ยังช่วยอะไรไม่ได้นะครับก็ใส่คืนนะ ก็ผมก็มาสงสัยเนี่ยไอ้พวกอุปกรณ์พวกนี้ตัว C ที่มันลง ground เนี่ยนะครับมันรั่วหรือเปล่านะพอมันมีกระแสรั่วไหลเนี่ยมันก็ทำให้เป็นคำสั่งให้ทรานซิสเตอร์เนี่ยเปิดได้นิดหน่อยเหมือนกันขึ้นอยู่กับว่ารั่วมากรั่วน้อยนะครับ อ่ะผมก็เลยลองถอดนะครับลองไปลองมานะมาเจอตัวริมนี้ที่มันแหว่งออกไปเนี่ยเห็นไหมตัวนี้คือผมถอดออกไปแล้วนะ เนี่ย ถอดออกไปแล้วนะครับ พอถอดออกไปปุ๊บลองใหม่หายนะครับสรุปว่า C รั่ว นะครับเพื่อนๆโอ้โห นี่เดี๋ยวผมหยิบตัวปัญหาให้ดูนี่ตัวนี้นะครับ นะ รื้อกันมาทั้งอำเภอเพื่อเธอตัวเดียวนะครับ C ตัวกระจิ้วลิ้วนะครับดันมารั่วนะครับ อ่ะสรุปนะครับ อุ้ย C ไม่ยอมหลุดจากนิ้วนะ สรุป C ตัวเนี้ยมีการรั่วนะครับจึงทำให้ทรานซิสเตอร์เนี่ยมีคำสั่งให้เปิดทำงานนิดหน่อยนะครับก็เลยตรงเนี้ยแทนที่จะเป็น0โวลต์ก็เลยออกเป็น3โวลต์นะครับลินออกไปนะครับ ลินแรงดันกับกระแสออกไปเล็กน้อยนะครับทรานซิสเตอร์เปิดถูกไหมพอเปิดให้ไฟฟ้าไหลผ่านไปได้ปุ๊บมันก็มาถึง ตรงจุดนี้นะครับ พอมาถึงจุดนี้ปุ๊บก็มีแรงดันประมาณ 1.6 โวลต์เปิด ไดโอดให้ไดโอดทำงานทั้งที่ยังไม่ได้กดส่งเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะไปกวนภาครับนะครับเพราะว่าตรงจุดเนี้ยมันก็จะเป็นรอยต่อระหว่างภาคส่งกับภาครับถูกไหม ตรงเวลารับสัญญาเนี่ยสัญญามันจะเข้ามาปุ๊บปุ๊บแล้วก็ผ่านไปทางนี้ มันก็ต้องผ่านมาเส้นนี้ในเรื่องของภาครับนะครับ ส่วนเวลาส่งสัญญาณปล่อยออกมาปุ๊บปุ๊บ มีไฟมาสั่งให้ตัวเนี้ยไดโอดเปิดทำงานปุ๊บภาคส่งก็ปล่อยสัญญาณออกไปแบบนี้นะครับ เวลาที่ ภาคส่งไม่ทำงานก็ต้องไม่มีไฟ นะครับ แล้วก็ไดโอดเนี่ยไม่เปิดทำงานเพื่อให้ภาครับเนี่ยมันผ่านเข้าไปในกระบวนการรับสัญญาณของมันนะครับ เพราะถ้าไดโอดเปิดอย่างที่เจอวันนี้ก็จะทำให้ตัวเกี่ยวกับไฟเลี้ยงนะครับ เกี่ยวกับคลื่นอะไรรบกวนสัญญาณอะไรต่างๆเนี่ยมันจะไปกวนในภาครับได้ด้วยนะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ย ปัญหานะครับของวันนี้ก็คือ IC ตัวนี้นั่นเองนะครับ พอมันรั่วปุ๊บก็เลยทำให้ไฟ ไปเลี้ยงไดโอดค้างตลอดเวลาจนเกิดปัญหานะครับที่เราเจอในวันนี้นะแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับ ผมมาเข้าร้านนะครับ ก็จะมาลองประกอบลองอะไรให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็สรุปให้เพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ก็สวัสดีอีกครั้งนะครับ ผ่านมาถึงอีกวันหนึ่งนะครับ ผมก็ทำการประกอบเครื่องนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ผลออกมาก็คือเยี่ยมเลยนะครับ เครื่องใช้งานได้ปกติเรียบร้อยนะครับ ผมจะสรุปสาเหตุให้ฟังอีกสักนิดนึงแล้วกันนะครับ ตัวเนี้ยเวลาที่ยกไดโอดภาคส่งออกนะครับ แล้วรับสัญญาณได้ปกติเนี่ย เนื่องจากมีไฟเลี้ยงไดโอดค้างนะครับ นะเวลาที่กดส่งเนี่ยมันจะต้องมีไฟเนี่ยไปจ่ายให้ไดโอดเพื่อให้ไดโอดเปิดทำงานนะครับ เพื่อให้ภาคส่งเนี่ยผ่านออกมาที่สายอากาศนะครับ ทีนี้เวลาที่เราไม่ได้กดส่งเนี่ยมันก็จะต้องไม่มีไฟตัวนี้ แต่ว่าเครื่องนี้มันมีนะครับ พอมันมีปุ๊บนะครับลายของภาครับแล้วก็ภาคส่งเนี่ยมันก็เชื่อมหากันนะครับ ก็ทำให้เกิดการรบกวนซึ่งกันและกันนะครับ จนทำให้ภาครับเนี่ยหูตึงนั่นเองนะครับ ทีนี้เนี่ยสาเหตุที่ไฟเนี่ยมันไปเปิดให้ไดโอดทำงานค้างเนี่ยก็คือมันจะมีทรานซิสเตอร์อยู่ชุดหนึ่งนะครับ มันมี C รั่วไหลนะครับ ที่ขา control หรือว่าขา B นะครับ พอมันมีไฟรั่วไหลปุ๊บมันก็เหมือนกลายเป็นคำสั่งนะครับ ให้ตัวทรานซิสเตอร์เนี่ยเปิดนิดๆนะครับ แต่ไอ้นิดๆตัวเนี้ยก็เพียงพอนะครับ ที่จะให้ตัวไดโอดภาคส่งเนี่ยทำงานแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็หาตัว C นะครับที่รั่วไหลแล้วก็ปลดมันออกไปซะก็สามารถแก้ไขอาการได้เรียบร้อยแล้วนะครับนะก็สรุปไว้ให้เพื่อนสั้นๆ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ เรามาเช็คภาครับกันอีกหนึ่งรอบนะครับคราวก่อนเนี่ยต้องขึ้นไปถึงประมาณ100ไมโครโวลต์เลยถูกไหม ทีนี้ผมจะ นี่ เบาเสียงก่อนนะ ตอนนี้ผมกดแค่ 0.1 เนี่ยเข้าแล้วเห็นไหมคนละเรื่องเลยเห็นไหม ลดนะครับ เครื่องสวิตช์ตรงนี้มันลดได้ต่ำสุดเนี่ยคือ 0.039 ประมาณนี้นะครับ ค่อยๆเร่งขึ้นนะ โอ้นี่ประมาณไม่ถึง 0.1 เนี่ยเริ่มเข้าปั๊บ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 แล้วแต่ถ้าป้อน 0.1 เนี่ยก็คือรับสัญญาณได้แล้วเห็นไหม ไวมากนะครับ อาจจะเป็นเพราะว่าก่อนที่จะไปแก้ไขอาการหลักเนี่ย ผมอาจจะไปเปลี่ยนพวกเกี่ยวกับเรื่องของอุปกรณ์ภาครับเนี่ยนะครับ พอสุดท้ายแล้วแก้อาการหลักได้ปุ๊บเนี่ยมันก็เลยรับสัญญาณดีขึ้นด้วยหรือเปล่า ก็ยังไม่ค่อยแน่ใจนะครับ ทีนี้รับไวเนี่ย เวลาใส่เสาเนี่ยก็ต้องใช้งานได้ดีด้วยนะ เรามาดูซิว่ามันรับสัญญาณได้คมปกติดีไหมนะครับ กดให้ฟังนะครับ หนึ่งสอง เร่งเสียงก่อน หนึ่งสอง หนึ่งสองเห็นไหมรับไวด้วยนะครับ แล้วก็ไม่ได้มีอาการ เสียงแทรกเสียงซ่าเข้าได้ง่ายด้วยนะครับ เสียงท้ายคีย์ปกตินะครับ เห็นไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวเนี้ยก็เรียบร้อยนะครับ ใช้งานได้ปกติสมบูรณ์นะครับ สำหรับคลิปในวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย